ไอจีแทบแตกนุ่นวรนุชประกาศโสดแฟนๆลั่นโดนคุณปิติตีก้นแน่ แฟนๆแห่แซวกันยกใหญ่หลังสาว นุ่นวรนุชโพสต์รูปตัวเองท่าเซ็กซี่พร้อมประกาศลั่น โสดกลางไอจี งานนี้ชาวเน็ตแห่แท็กสามี ต๊อดปิติแบบด่วนๆ โดยสาว นุ่นโพสต์ภาพตัวเองลงในไอจีส่วนตัวนุ่นวรนุชแบบรัวๆถึงสามภาพ พร้อมแคปชั่นว่า โสดแล้วจีบปะก่อนจะทิ้งท้ายติดแฮชแท็กละครแฮชแท็กกระเช้าสีดา มีแฟนๆเข้ามากดไลค์รัวๆรวมถึงเข้ามาคอมเมนต์แซวว่า คุณปิติกำหมัดแล้วนะ ถ่ายรูปคนเดียวมันไม่คูลงั้นเรามาถ่ายรูปคู่กันดูดีกว่าจีบแล้วหนึ่ง คุณปิติมองแรงนะคะ ตัดภาพไปที่คุณปิติ โดนคุณปิติตีก้นแน่ๆแบบนี้เป็นต้น